ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนินเนา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เหล่าลูกหลานยังคอยสืบสานยังมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงรากเอ่ย